วันที่ 8 มิถุนายนไต้หวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่
各位媒体朋友，大家好。那好，各位记者女士先生，大家好。
219 รายแบ่งเป็นนครนิวไทเป
我们新增的219例，
123 ราย กรุงไทเป 54 ราย เมียวลี่ 16 ราย
219 例，那阳性率到1 点多，
เทาหยวน 13 ราย
那这也算是一个
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 22 ราย
比较好的现象。
โดยรวมแล้วอัตราการติดเชื้อลดลงซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี
名单流传，事实上我自己都
แต่ก็ยังไม่
不是那么。
社区当中还是有一些这个器材个案需要去做处理。
สามารถผ่อนคลายได้แนะนำไม่ให้กลับภูมิลำเนาเดิมในช่วงเทศกาลบ๊ะจ่าง หลังจากพบแรงงานติดเชื้อทั้งโรงงาน KYEC Greatech Electronics และ Acton ล่าสุด Fitty Group มีรายงาน แรงงานข้ามชาติติดเชื้อ 6 คน ซึ่งเป็นแห่งที่ 4 แล้ว เดิมทีโรงงานต้องคัดกรองพนักงาน 430 คนภายในวันที่ 8 แต่เนื่องจากการเตรียมการยังไม่พร้อม จึงล่าช้าไปเป็นวันที่ 9 โรงงานสั่งปิดเป็นเวลา 3 วัน วันที่ 7 มิถุนายน คลัสเตอร์ 3 โรงงานในเมียวลี่มีรายงานผู้ติดเชื้อแล้ว 265 คน ผู้ว่าการเมียวลี่ระบุว่าแม้ประชาชนจะมีความกังวล แต่เทศบาลต้องปฏิบัติตามศูนย์บัญชาการ ไม่สามารถกำหนดโทษเอง ขณะนี้เร่งฆ่าเชื้อทั่วเมืองและมีการตั้งสถานีคัดกรองเร่งด่วนเพื่อคัดกรองประชาชน คลัสเตอร์โรงงานในเมียวลี่ยังคงขยายตัว นอกจากแรงงานที่ได้รับการยืนยันแล้ว ก็มีแรงงานท้องถิ่นจำนวนมากทำงานในโรงงานแห่งนี้เช่นกัน เทศบาลเตรียมงบประมาณฉุกเฉินเพื่อรับมือไว้แล้ว เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน กระทรวงแรงงานเสนอมาตรการเงินอุดหนุนที่พักแรงงานข้ามชาติ ให้แรงงานพักเดี่ยว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
Nandito po kami.
อุดหนุนผู้ประกอบการคนละ 1,000 เหรียญไต้หวัน หอพักที่ลดความแออัดก็มีเงินอุดหนุนเช่นเดียวกัน
一人一室的话，这个是依人数来算。那目前规划是补助一个移工，这样1000块。
กรณีให้แรงงานกักตัวเดี่ยว บริษัทจัดหาแรงงานระบุว่าทำไม่ได้ ในปัจจุบันมีแรงงาน 8-12 คนอาศัยอยู่ในห้องเดียวกัน เดิมกำหนดให้ห้องขนาด 3.6 ตารางเมตร ไม่จำกัดจำนวนคนพัก หากต้องให้แยกพักเดี่ยวเท่ากับนายจ้างมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น 8 เท่า ซึ่งเป็นไปได้ยาก
开会的时候，我跟市长报告，中华民国的国民都是住在顶楼加盖，或者那你说移工不行，那换而言之，你说现在要变成一人一室一个卫浴，那我觉得更是天方夜谭。
มีหอพักที่มีแรงงานข้ามชาติมากกว่า 50 คนจำนวน 1,168 แห่ง กระทรวงแรงงานคาดการสำรวจจะแล้วเสร็จในวันที่ 9 นี้ สมาคมแรงงานข้ามชาติของไต้หวัน ได้ออกแถลงกรณีการระบาดจำนวนมากในโรงงานอิเล็กทรอนิกส์เมียวลี่ อันเป็นผลมาจากการละเลยปัญหาที่อยู่อาศัยของแรงงาน ที่ผ่านมากระทรวงแรงงานผลักภาระให้นายจ้างในการจัดการปัญหาที่อยู่อาศัยซึ่งทางสมาคมเห็นพ้องกันว่ารัฐบาลควรวางแผนสร้างหอพักสาธารณะสำหรับแรงงาน เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ กรณีติดเชื้อในชุมชนที่เกิดจากแรงงานข้ามชาติในเมียวลี่ เถาหยวนซึ่งเป็นเขตที่มีแรงงานข้ามชาติมากที่สุด จึงเพิ่มมาตรการการฆ่าเชื้อหอพักแรงงานอย่างสม่ำเสมอ ทั้งห้องพักห้องน้ำ เครื่องจ่ายน้ำดื่ม เช่นเดียวกับหอพักแรงงานข้ามชาติในเขตพิงเจิ้นที่มีแรงงาน 887 คนจากโรงงาน 16 แห่ง
目前桃园的外籍移工的这个确诊案件，总个案数是18个，并没有热区群聚的现象。
เถาหยวนมีแรงงานข้ามชาติ 116,000 คน นอกจากเร่งตรวจคัดกรองแบบด่วนทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน มีการตรวจสอบโรงงานที่มีแรงงานมากกว่า 50 คน 309 แห่ง และหอพัก 400 แห่ง ไม่ทำงานข้ามโรงงาน และไม่เปลี่ยนนายจ้าง ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายใน 3-5 วัน ตำรวจเร่งประชาสัมพันธ์บนเว็บไซต์ให้ประชาชนระมัดระวัง ตรวจสอบข้อมูลอยู่เสมอเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ และย้ำว่าขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้เสียหาย ปัจจุบันไต้หวันใช้ระบบสแกน QR Code เพื่อบันทึกไทม์ไลน์ของประชาชน อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้ พบมีมิจฉาชีพแอบเปลี่ยนรหัส QR Code ของร้านค้า เพื่อแฮ็กข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากตำรวจปราบปรามอาชญากรรมเตือนร้านค้าให้ตรวจสอบ QR Code อยู่เสมอ และแนะนำประชาชนหลังสแกน QR Code และกดส่ง SMS ให้ตรวจสอบให้แน่ใจด้วยว่าหมายเลขที่ส่งคือ 1922